สวัสดีครับ SMGUFO กับ The Phenomenon ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเกิดขึ้นจากธรรมชาติหรือว่าเกิดขึ้นจากการสร้างขึ้นมาก็ตาม มาเริ่มกันที่คลิปนี้เป็นคลิปจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นลักษณะของคล้ายๆจะเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ตามข้อมูลของคลิป มันมีขนาดที่เรียกว่าใหญ่มาก คือที่เราเห็นนี่ก็คือน่าจะเป็นแผ่นหลังหรือว่าอะไรสักอย่างที่เป็นผิวหนังของมัน ลักษณะคล้ายกับปลากระเบนยักษ์นะ ไม่แน่ใจเมื่อดูดูตรงนี้ดูตรงผิวหนังก็ลักษณะผิวหนังคล้ายปลากระเบนไหมเพราะหรือไม่ก็ตระกูลวาฬทั้งหลายทั้งปวง ถ้าไม่ใช่ทั้งสองอย่างนี้ก็ก็คงเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าไม่รู้จักส่วนคลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นที่ประเทศมาเลเซียนะเจ้าของคลิปเอ่อเขียนที่หน้าคลิปนะฮะเขียนข้อความว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระอาทิตย์ อันนี้ผมมีคำตอบก็คือบางอย่างไปบังแสงพระอาทิตย์พูดง่ายๆก็คือสุริยคราสนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสุริยคราสเกิดขึ้นในช่วงนี้หรือเปล่า หรือว่าอันนี้เป็นคลิปเก่าเพราะว่าเมื่อปีสองปีที่แล้วเคยเกิดขึ้นลักษณะนี้ แล้วก็ผมเองก็เคยเห็นลักษณะของมันเหมือนกันเลยนะครับ แดดออกสีส้มๆแดงๆขุ่นๆนะครับ มองอะไรไม่ค่อยชัดรู้สึกเวียนหัวเมื่ออยู่กลางแดดนานๆ แต่ว่าไม่ร้อนถึงแดดจะจ้าก็ไม่ร้อน มันน่าจะเป็นพวกสุริยคราสไม่เต็มดวง
Robotics company in Japan this week. Four robots being developed for military applications killed twenty-nine humans in the lab. And they did it by shooting what he called metal bullets. I didn't know there was any other kind.
คลิปงานแถลงข่าวที่ลอสแอนเจลิสในงาน Consciousness Expo นะครับในปี สองพันสิบเจ็ด เธอบอกว่าเกิดการสังหารมนุษย์ ยี่สิบเก้า คนโดยหุ่นยนต์ที่ผลิตโดยบริษัทหุ่นยนต์ของญี่ปุ่น โดยใช้กระสุน Metal Bullet หรือว่ากระสุนโลหะในการสังหาร ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่เคยได้ถูกรายงาน หรือว่าข้อมูลไม่เคยได้ถูกนำเสนอขึ้นมาเลย จนกระทั่งล่าสุดที่ทางช่อง YouTube ช่องหนึ่งนำออกมานำเสนอนะครับ คลิปเหตุการณ์สิ่งมีชีวิตที่สามารถสะท้อนแสงในเวลากลางคืนได้นี่เกิดขึ้นใกล้กับท่าเรือในเมืองซานดิเอโก ผู้ถ่ายบอกว่าลักษณะ ภายนอกหรือลักษณะกายภาพคล้ายกับแมงกะพรุนหรือว่า ปลาหมึกยักษ์นะครับ แต่ว่า ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมันจะไม่สะท้อนแสง ซึ่งเจ้าตัวนี้มันสามารถสะท้อนแสงในเวลากลางคืนได้ นั่นก็หมายความว่าผิวหนังของมันสามารถกักเก็บอะไรบางอย่าง ได้นะครับ อันนี้เราไม่รู้ว่าเป็นอะไร จึงไม่สามารถอธิบายรายละเอียดได้อย่างครบถ้วน ช่วยกันหาข้อมูลดูว่า สิ่งมีชีวิตลักษณะแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ ซึ่งเป็นคลิปลักษณะนี้ คลิปที่มีลักษณะเหมือนกับว่า เป็นมนุษย์ แล้วก็สามารถ ลอยเหาะเหินเดินอากาศได้ เกิดขึ้นมา หลายพื้นที่นะฮะ โดยเฉพาะแถวทวีปอเมริกาทั้งที่บราซิล ที่เปรู ที่ โคลัมเบีย รวมถึงสหรัฐอเมริกาและแคนาดาด้วยนะครับ อันนี้ มันก้ำกึ่งกับเทคโนโลยีชนิดหนึ่งที่ว่าสะอะไรที่คล้ายๆกับมนุษย์ที่แบกสะพาย จรวด แล้วก็จรวดขนาดเล็ก แล้วก็บิน แบบอิสระบนอากาศได้นะฮะ แต่ว่าแต่ถ้ามีคล้ายๆกับเกราะพลังงานรอบๆตัวและตัวนั้น สว่างออกมานี่ อันนี้เราไม่แน่ใจ แต่แต่ถ้าคลิปนี้นั้นเป็นไปได้ที่จะเป็นเทคโนโลยีที่สหรัฐ และแคนาดากำลังคิดค้นกัน แต่ถ้าเป็นลักษณะ แสงสว่างลักษณะนี้เราไม่รู้นะฮะ ไม่รู้จริงๆ The Phenomenon ครั้งนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าใน UFO Phenomenon เรายังมีคลิป UFO จาก Third Phase of Moon ซึ่งเป็นรายงานพิเศษมา รายงานให้ทุกท่านได้รับทราบคลิปหน้าครับ อย่าพลาด วันนี้สวัสดีครับ